ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ที่ดินที่ถนนเศรษฐกิจครับกระทุ่มแบนครับอ้อมน้อยครับ ถนนเศรษฐกิจ1นะฮะ สภาพบรรยากาศแวดล้อมครับถนน พื้นที่แปลงนี้29ไร่ครับ ขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างครับ ที่เป็นถุงทองครับสวยๆเป็นคอมเพล็กซ์นะฮะขายไม่แพงครับ โทรหาผมได้เลย 0986474222 ปฏิวัติกำจัดภัยนะฮะ 0986474222 ชัดเจนครับ 0986474222 ขายไร่ละ15ล้าน29ไร่ครับโทรหาผมได้เลย 0986474222 ครับ ตอนที่1ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ที่ดินถนนเศรษฐกิจอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัด สมุทรสาครนะครับ สมุทรสาครครับ ที่ดินแปลงนี้ขายไม่แพงพื้นที่29ไร่ถมแล้วนะครับคือแนวที่ดินเป็นลักษณะสวนเกษตร ที่ดินถมแล้วด้านหน้าเป็นคอมเพล็กซ์ที่อยู่อาศัยนะฮะทำหลายอย่างมีที่ให้เช่าด้านหน้าถมแล้วนะครับ ติดถนนหลักตรงข้ามปั๊มปตท.ขายไม่แพงครับไร่ละ15ล้านนะครับ29ไร่นะครับขายไม่แพงโทรหาผมได้เลย 0986474222 นี่คือสภาพที่ด้านหลังชนโกดังด้านหลังนู่นเลยครับชนหมู่บ้านข้างหลังเลยครับนะฮะโทรหาผมได้เลย 0986474222 ครับ ชัดเจนครับที่ดินแปลงนี้ครับติดต่อติดตามผมได้เลยครับทุกเพจทุกกลุ่มครับ ยินดีครับ 0986474222 ครับชัดเจนครับขอบคุณครับ เป็นถุงทองนะครับ โทรหาผมได้เลยแปลงนี้ครับ นะฮะขายขายขาย 0986474222 ไร่ละ 15 ล้านครับนะฮะชัดเจนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ